สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ English Breakthrough นะคะ ในวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงคำต่างๆ ที่เราเนี่ยนะคะมักจะใช้ในการดำเนินธุรกิจ ถ้าพูดถึงธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยนะคะ ธุรกิจที่มาแรงแซงโค้งเป็นอย่างมากเลย ก็คือธุรกิจเกี่ยวกับอุปกรณ์ทางด้านกีฬา รวมถึงการออกกำลังกายต่างๆ
Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I like your style.
ซึ่งการรู้คำศัพท์หรือการรู้ภาษาเกี่ยวกับภาษาอังกฤษในกีฬาเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย หากท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะขายอุปกรณ์กีฬาหรือว่าเป็นครูสอนออกกำลังกายหรือเป็นเทรนเนอร์นะคะการรู้คำเกี่ยวกับกีฬาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย โดยปกติเนี่ยนะคะภาษาไทยของเราอ่ะพูดง่ายคือคำว่าเล่นกีฬาคำว่าเล่นกีฬาเนี่ยนะคะใช้แค่คำว่าเล่นกับกีฬาใช่ไหมคะแต่ในภาษาอังกฤษค่ะการเล่นกีฬานั้นเนี่ยนะคะเราสามารถใช้คำว่า do หรือคำว่า go หรือคำว่า play ได้ ขึ้นอยู่กับว่ากีฬาที่เรากำลังจะเล่นเนี่ยเป็นกีฬาประเภทไหนเรามาดูกีฬาประเภทแรกนะคะที่เราจะใช้ play กันค่ะ หากพูดถึงคำว่า play เนี่ยนะคะ play เนี่ยจะใช้กับกีฬาที่เป็นก้อนกลมๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็น play football play soccer
You feel it, but you got it all. Believe it.
ฟุตบอลเนี่ยนะคะก็เป็นภาษาอังกฤษแบบคนอเมริกัน American football play football นะคะถ้าเป็นอังกฤษแบบอังกฤษแบบ British เนี่ยนะคะก็คือ play soccer การเล่นกีฬาที่เป็นก้อนกลมๆ play football play netball play kickball หรือว่า play baseball basketball สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะเราใช้คำว่า play ค่ะหากถ้าต้องการที่จะเล่นกีฬาในส่วนที่เป็น activity นะคะเป็นกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมคนเดียว หรือกิจกรรมกลุ่ม เราใช้คำว่า do ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น do yoga โยคะเนี่ยเราสามารถเล่นได้คนเดียว แล้วก็สามารถเล่นได้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นdo gymnastics do aerobics นะคะคำว่า do เนี่ยนะคะใช้กับกิจกรรมใช้กับ activities ต่างๆนะคะที่เป็นกีฬาที่เราเนี่ยนะคะสามารถที่จะอยู่คนเดียวได้ ไม่ว่าจะเป็นยิงธนูนะคะ do archery นะคะหรือ do athletics do weightlifting ยกน้ำหนักนะคะแล้วก็ I do martial art ค่ะ martial art เนี่ยนะคะก็คือเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการเรียนศิลปะการต่อสู้นะคะไม่ว่าการจะเป็นชกมวย หรือไม่ว่าจะเป็นจูโดนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้เราสามารถใช้คำว่า do ได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวสุดท้ายกันก็คือคำว่า go ค่ะ ทุกครั้งนะคะที่เราจะเล่นกีฬาโดยใช้คำว่า go go จะตามด้วย verb ที่เติม ing อันแรกเลยนะคะ go swimming แน่นอนไปว่ายน้ำนะคะแล้วก็ parachuting ก็คือกระโดดร่ม แล้วก็ horse riding go snowboard นะคะ go snowboarding